โอเคเริ่มเลยแนะนำตัว
สามสองหนึ่งสวัสดีคร
สวัสดีครับ
บเน็ตครับ
เจเจครับ
ครับ
โอเควันนี้ได้มาร่วมงานกับทาง IN2IT เป็นไงบ้างคะ
ครับผมต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของเน็ตด้วยครับผมที่มาร่วมงานกับ IN2IT ครับผมแล้วก็วันนี้เราสองคนก็มาเหมือนกับมาเปิด product ใหม่ของเขาด้วยครับผมก็เป็นตัว Primer Glow นะครับผมใช่ก็จะบอกว่าวันนี้บรรยากาศก็คือสนุกนะ เพราะว่าด้วยความที่พี่ๆแฟนคลับให้กำลังใจทุกมาให้กำลังใจเยอะมากเลยเป็นไงมั่งเจเจ
โอ้ยจริงๆผมชอบมากๆผมชอบ part ในการเล่นเกมนะครับแบบว่ามันมีความหลากหลายแล้วก็มีเกมที่พี่เน็ตคิดขึ้นมาเองอีกนะฮะที่เกี่ยวกับว่าอ่า card acting พบเธอก็รู้สึกว่ามีความหลากหลายแล้วก็เอาจริงผมก็อยากเล่นอีกนะแต่ว่าเวลามีจำกัดก็ประมาณนี้แหละกันใช่
อ๋อใช่ อืม ไม่ต้องบอกว่าเวลาออกงานกับพี่เน็ตอะเวลาออกงานกับพี่เน็ตอะสนุกแน่นอน
เราบรรยากาศร่วมงานกับแฟนๆด้วยได้เล่นเกมด้วยเป็นไงบ้างแบบว่ามีใบ้คำป่ะที่
ใช่
ใบ้คำเป็นไงมั่งครับ
ผมใบ้คำจริงๆก็แบบโอ้โหรักโลกผมผมไม่อย่างเงี้ยแบบใจแล้วก็อย่างงี้
ไม่คือ
คิดมันมันเหมือนใจฟูมากกว่าปะใช่
อืม
ไม่ไม่ไม่คืออันนี้ก็รักได้ถูกปะรักโลกแปลว่าใหญ่แบบใหญ่
ไหม อย่างเงี้ยนะ
อ่า
เออรักโลกไงแต่จริงๆมันก็แล้วแต่ความจินตนาการของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันมันไม่ผิด
อ่า
อ่ะก็ไม่ผิดไม่ผิดก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่แค่เราก็แค่คิดว่ามันถูกไงใช่แต่ก็สนุกนะเอาจริงๆครับ
ครับพี่เน็ต
แล้ววันนี้ได้มีโอกาสเตรียมเพลงมาร้องให้แฟนๆด้วย
อ่าจริงๆก็เป็นยืมเพลงของกี่หมื่นฟ้ามาครับผมใช่ครับผม
ใช่ ครับผมแล้วก็เพลงของของนิวนะครับฤดูของเธอใช่แต่ว่ารู้สึกว่าพี่เนทเขาแบบว่าเดี๋ยวนี้เขาเขาเขาเรียกว่าอะไรอะไปเรียนไอเนี่ยวิธีการออกเสียงเขาวิธีการออกเสียงเขาไอ้นี่นะ
ของนุนิวน้องนิวครับผม อืม
เห็นไหมทุกคนเห็นว่ามันแบบว่าว้าวขึ้นนะใช่ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวเอาพี่เนทร้องเพลงดีว่าไปเลย
โอ
เอ้อ
ไม่จริงๆไม่ใช่แค่พี่เนทต้องมาทั้งสี่คนเลยเนทเจเจเต้คิม
เป็นดีว่าเหรอ
ใช่เป็นแบบโอเปร่าเพราะว่าด้วยความที่เราเรียนการออกเสียงใช่นี่คือถ้าทุกคนเห็นผมมีวิธีการฝึกของผมนะ
ไม่ทุกคนบอกว่านี่คือเรียนแล้วใช่ไหมไม่ได้
ไม่เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆมันก็ไม่ใช่แบบเรียนปุ๊บดีปั๊บ
เฮ้ยแต่แต่ดีขึ้นจริง
มันก็ต้องฝึกฝน เหรอ
ทุกคนว่างั้นไหม
ดีมาก
โอ้
ใช่ไหม
เลย
ยทุกคนตาใสแป้วแต่ก็จริงๆก็เราต้องค่อยๆเรียนรู้ใช่เพราะว่าต้องเรียนเรื่อยๆฝึก
ไม่
ฝึกฝนแบบสม่ำเสมอ
แต่แต่ดีขึ้นจริงหมายถึงว่าโดยโดยรวมหมายถึงว่าเหมือนน่าจะเป็นจากการเวิร์กช็อปมันมันน่าจะมี
อืม
trick หลายๆอย่างใช่ไหมครับที่แบบว่า
แต่พี่ว่าน่าจะอยู่ที่กำลังใจจากพี่ๆแฟนคลับแล้วก็คนรอบข้างแล้วก็คุณครู
รอบข้างนี่ข้าง
ก็คนรอบก็นี่ไงคนรอบข้างจะใครล่ะนี่เหรอ
ทำไมไม่ไม่เจาะจงคนเลยอะ
อ่า
ไม่เป็นไรไปคำถามต่อไปก็ได้ครับ
<laughs> อ่ะโอเคสุดท้ายแล้วฝากงานวันนี้หน่อยที่มาร่วมงาน
ครับผม มาฟังไหม
ก็อ่าพี่เนทก่อนก็ได้
อ่ะโอเคครับผมยังไงก็ฝาก IN2IT ไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผมก็จริงๆเปิด product ใหม่เป็น Primer Glow นะครับผมก็ใครที่เคยใช้แล้วก็สามารถบอกต่อได้หรือว่าถ้าใครยังไม่เคยใช้ก็อ่าลองใช้ได้ครับผมแล้วก็ที่สำคัญมาซื้อได้ที่ EVEANDBOY ด้วยนะครับ
ใช่ครับก็คือช้อปปิ้งง่ายเลยถ้าเกิดว่าบ้านใครใกล้
ครับ
EVEANDBOY สาขาไหนก็เข้าไปช็อปได้เลยครับแล้วก็ฝากสินค้าตัวอื่นของ
ครับผม
IN2IT ด้วยครับ
ครับ
อ่ะโอเคเมื่อเช้าได้บวงสรวงพบเธอไปเป็นไงบ้างบรรยากาศ
จริงก็บวงสรวงเมื่อเช้าก็ไม่ค่อยคุ้นพี่ๆตรงไม่คุ้นเลยเราเพิ่งเจอกันใช่ไหมไม่ได้ไปอะสิเมื่อ
อืม
ไม่ได้ไปไปไม่ทัน
เช้าไม่ได้ไป
งอนเล่าไม่ไปอ่ะ
<laughs> ไม่ยอมไป
เราเล่นเราเล่น
ใช่
ก็จะบอกต้องบอกว่าคือโชคดีที่อากาศดีครับฝนไม่ตกเพราะว่าตอนแรกที่รู้ว่าวันที่สิบสามอ่ะเราก็แอบไปเช็คสภาพอากาศแล้วว่าเฮ้ยเป็นยังไงฝนตกไหมก็คือตกอาจแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยมั้งตอนนั้นแต่เราก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วต้องแบบสายมูนิดนึงใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออไปแบบขอแบบเออแม่ช่วยหน่อยอย่างงี้ใช่ครับผมสุดท้ายเราก็ไม่ตกแล้วก็อากาศดีด้วย
ใช่ ไม่ ไม่งั้นเมื่อเช้าฝนตกนะถ้าไม่ได้พี่เนทขออ่ะ
ไม่รู้เรา เราไม่รู้ไงเราก็แบบคือเราเคยทำอย่างนี้ได้เราก็แบบเออแบบสายมูใช่พอนี่ก็
ก็แอบบอกได้ไหมว่าเราไปมูที่ไหนมาถึงแบบพระพิรุณรักเราขนาดนี้
ไม่นะคือด้วยความที่อันนี้มันจะลึกไปหน่อยแต่ก็รู้สึกว่าเราอยู่ที่จิตใจเราละกันเราเหมือนกับว่าเออเราแบบตั้งจิตแบบเออขอ
ใช่ อ่า
ขอปู่ขอย่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมก็เลยอากาศดีแล้วก็รู้สึกว่าลมพัดเข้าหน้าเลยจริง
คิดว่าทุกอย่าง
พักยังไง
ฮะ
มันมัน
จริงอันนี้ไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่ารู้สึกว่าขอให้มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพบเธอแล้วกันครับผม
ใช่ครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นการบวงสรวงที่ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยแบบว่า เอ บี ซี ฮะ
ใช่อะ
กำลังจะดีช่างมันเถอะครับก็คือทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมซึ่งก็ตั้งแต่แบบเรื่องอากาศเรื่องของการโฟงานเรื่องของทุกๆอย่างแล้วก็พี่ๆแฟนคลับด้วยแล้วก็ก็ต้องขอบคุณมากๆที่ที่ไปให้กำลังใจกันที่หน้างานแล้วก็ทางทีมหน้าจอด้วยเช่นกันครับ
ครับ อืม ใช่แล้วคือต้องบอกว่าขอบคุณพี่แฟนคลับตรงที่ว่าอ่าเราอาจจะประกาศกะทันหันครับผมแล้วก็พี่ๆเขาต้องเดินทางมาก็ทั้งแบบ
ใช่ครับ
คนในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่ง inter fan ครับผมเพราะว่าจริงๆการเดินทางเนี่ยมันก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายนะครับผมก็จริงๆก็ต้องบอกว่าคือเป็นงานที่สำคัญสำหรับพวกเราแล้วก็พี่ๆชาวพบเธอทุกคนมากๆก็จริงๆต้องบอกว่าขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็
ใช่ ขอบคุณมาก
จริงๆจะบอกว่านี่แค่จุดเริ่มต้นนะก็รู้สึกว่าผมก็รู้สึกว่าเป็นเริ่มการเริ่มต้นที่ดีแล้วกันครับผมใช่ก็ยังไงพวกเราก็ชาวพบเธอทั้งนักแสดงทีมงานนะครับผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มถ่ายเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วครับผม
ๆที่ดี ใช่ครับ ใช่เร็วๆนี้ครับ
ใช่ครับผม
แต่ว่าได้แอบแอบได้ข่าวมาว่ามีไปเวิร์กช็อปเรื่องการพูดการอะไรมา หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
เอ่อไม่ได้แอบนะครับพูดมาตลอดนะฮะ
<laughs>
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าไม่ได้แอบแต่ว่าเหมือนกับแซวแซวแต่ว่าเหมือนกับเป็นการที่แบบมีเรียนเสริมแล้วกันเพราะว่าด้วยความที่เราตอนนี้เรามีเวิร์กช็อป
ช็อตฟีลมาก
acting แล้วก็เวิร์ก
ใช่
เวิร์กช็อปเกี่ยวกับบท
ใช่ใช่
แล้วก็มีเกี่ยวกับการพูดแต่ว่าส่วนทักทักษะอื่นๆน่ะก็ยัง
เดี๋ยวจะมีเรื่อยๆตามซีนที่ต้องถ่ายในอนาคตก็คิดว่าคงจะมีแบบว่าเป็นแบบว่าทักษะเฉพาะที่ต้องเรียนแยกกัน
เรื่อยๆครับผม
อืม
อีกสักสองสามอย่างแหละครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ถือว่าคล่องปากหรือยัง
ยังนะครับเพราะว่าจริงๆแต่ว่าเราก็ไปอ่านบทเนาะ
ผมชื่ออะไร
ฮะนักคุณไง
ไอ้แล้วชื่ออะไรดีนะ
ฮะไม่ได้เดี๋ยวเขารู้
อะไรเขารู้อยู่แล้วว่าอันนี้
เดี๋ยวเขารู้ ไม่รู้บางคนไม่รู้
<laughs> ขอมุมนี้ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
แต่เรารู้จักชื่อเขาแล้ว
อะไรนะครับ
แต่เรารู้จักชื่อเขาแล้ว
รู้จักรู้จักเลยครับติณภพไงฮะกับท่านหมื่นภพ
ชื่อว่า
ไม่ศิลปอป
ใช่ง่าย
เอาละอ่ะเรื่องนี้เราไม่เกี่ยวแล้วนะ
ล้อเล่นล้อเล่นครับผม
อ่ะแล้วมีแบบว่ารอบนี้ได้ร่วมงานกับนักแสดงแบบผู้ใหญ่ด้วยเป็นไงบ้างตัว
อืม
โอ้โฮก็จริงๆก็ก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะรู้สึกว่าว้าวเหมือนกันเพราะว่าจริงๆเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสเจอพี่ๆ
ละครลับ
cast อ่าแบบ cast อื่นๆพร้อมกันเหมือนวันนี้อะเนาะแล้วก็วันนี้ก็ได้เจอก็ได้ทำความรู้จักแต่ละคนก็มีความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์กันมาค่อนข้างเยอะแล้วเนาะแต่ละคนพี่ฝนพี่ใหม่
ใช่
มาร์ชแล้วก็พี่มอสนะครับซึ่งจริงๆก็ยังจะมี
พี่มอส
cast อีกในเรื่องอีกค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็เร็วๆนี้ก็ฝากติดตามดูว่าแล้วก็ให้กำลังใจกับทุกๆ cast ในเรื่องด้วยเหมือนกันครับ
ใช่แล้วผมแอบตื่นเต้นนะเพราะว่าด้วยความที่เราเจอแม่แล้วเป็นพี่ฝน
ใช่
ก็เป็นแม่ผมแต่ว่าผมยังไม่เจอพ่อเลยยังยังไม่ยังไม่สามารถบอกได้แล้วกัน
อา
ยังไม่สามารถบอกได้แล้วก็ยังไม่เจอท่านอื่นๆที่แบบทั้งอะไรนะหาร
หมื่นหาญเชิด
เออ
อ่าแล้วก็ตัวละครหญิงเหมือนกันพิมพ์แล้วก็
ใช่พิมพ์แล้วก็
วรรณาใช่ก็อยู่ในขั้นตอน
วันนาใช่ครับผม
scout scout ประมาณนั้นอาใช่
ใช่ครับผม
ก็คือตอนนี้ก็ต้องรอเซอร์ไพรส์กันใช่ไหม
เซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
ใช่เหมือนกันเซอร์ไพรส์เหมือนกันเราก็ต้องรอเซอร์ไพรส์เหมือนกันใช่
เซอร์ไพรส์ใช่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 
โอเคอ่ะแอบ spoil หน่อยได้ไหมว่าแบบจะเริ่มเปิดกล้องช่วงไหน
จริงๆคิดว่าก็เร็วๆนี้แหละครับหมายถึงว่า
พรุ่งนี้ปะเราเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แซวแซวแซว
อาจจะพรุ่งนี้เลยใช่จริงๆแล้วนี่นี่นี่ก็คือแบบว่าเปิดกล้องตอนเช้าตรู่ไม่ใช่
แซวแซวแซว ไม่ใช่
คือเร็วๆนี้แต่ว่ายังไม่กล้าแบบว่า confirm มากขนาดนั้นเพราะว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของวันแล้วก็ตารางงานของศิลปินทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็น่าจะคิดว่าในช่วง period เดือนสองเดือนใกล้ๆเนี้ยแหละครับใช่น่าจะเป็นการเปิดกล้องแล้ว
โอเคแล้วล่าสุดมีซีรีส์ on ไปข้ามฟ้าเคียงเธอ
อื
ได้พบเจอกันแล้วสอง
ม
ใช่ครับผม
คน
อี พี เจ็ดว่าไง
นี่ไง อี พี นี้ก็จะเห็นเรื่องราวของตัว คาวินกับเจมากขึ้นแล้วครับผมแล้วก็จะบอกว่าแอบตื่นเต้นแทนพี่ซีนุนิวแล้วก็จิมมี่โอเหมือนกัน
ใช่
เพราะว่าด้วยความที่พรุ่งนี้เป็น
ใช่
อี พี เจ็ด ที่ดูด้วยกันที่โรงนะครับผมก็เรียนเชิญนะครับผมแต่จริงๆบัตรโซเอาแล้ว แต่ทุกคนน่าจะสามารถไปให้ให้กำลังใจกันได้ใช่ใช่ครับผม
ใช่จริงๆแชร์รอบๆงานได้หรือว่าจริงๆถ้าใครไปไม่ได้จริงๆก็สามารถดูผ่านทางช่องทางออนไลน์หรือดูผ่านทางทีวีได้เลยครับผมใช่
แต่ถ้าใครพลาด อี พี เจ็ด นะครับผมสามารถรอ Final อี พี ได้นะครับผมใช่สามารถเตรียมเงินไว้เลย
อ๋อหมายถึงว่า
ไปดูไปดูที่โรงด้วยกัน
ที่ที่ไปดูด้วยกัน
ไม่รู้เขามีว่าแต่แต่พูดขายของไปก่อน ใช่ต้องมีแน่นอนครับผมยังไงก็
ใช่คิดว่ามีอยู่แล้วอืมใช่
ใช่ยังไงก็เก็บเงินด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ไปเจอกันที่ข้ามฟ้าเคียงเธอ
<laughs>
Final อี พี ครับ
ครับผมใช่
ค่ะ แล้วคุณชายคาวินครั้งแรกที่ได้เจอกับผู้ช่วยคนใหม่เป็นไงบ้าง
เออตอนเจอครั้งแรกก็คงรู้สึกว่าทำไม ไอ้นี่ร้องเพลงอยู่ตรงกลาง
ผมก็ยังงงว่าทำไมผมไปโผล่ตรงกลางร้องเพลงตรงกลางใช่ก็เป็น
เรานักร้องนำ
นักร้องนำ
ก็เป็นตัวละครที่เป็นเป็นนักร้องแหละเป็นอยู่ในวงประสานเสียงแล้วก็เป็นตัวที่เหมือนกับเป็นผู้ช่วยของอาจารย์ชลันแล้วบังเอิญว่าเขาเนี่ยเอาจริงๆเขาก็ไม่ได้ปลอมตัวมาขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเพราะว่าเขาแค่ไม่ได้พูดอะไร
ผมแค่ไม่ได้พูดเขาก็ไม่ได้ถาม ก็เลยรู้สึกว่าแต่ตรงที่ว่าผมอยากผมอยากจะบอกว่าคือ เรื่องราวของพวกเราสองคนนะมันอาจจะแบบเป็นเขาเรื่องอะไร ให้ให้คนดูลุ้นมากกว่าว่าวิธีไหนทำไมทำไมถึงตัวเจ้าชายคาวินไม่ไม่บอกไม่บอกเจแล้วทำไมตัวเจถึงถึงไม่รู้อย่างเงี้ยครับผม
ใช่ จริงๆมันก็มีเหตุผลทั้งทั้งสองด้านแต่ว่าผมว่าสักประมาณ จริงๆเจ็ดก็จะแบบว่าเบาๆสมองไปก่อนแต่ว่าหลังจากเนี้ยแปดเป็นต้นไปผมบอกเลยว่า
ก็เบาสมองเหมือนกัน
ไม่ <laughs> ก็จะเข้มข้นแล้วเข้มข้นมากขึ้นครับผม
แล้วเราจะได้แอบเห็นแบบมุมกุ๊กกิ๊กของสองคนนี้หน่อยไหม
เอ๋ยพูดเลยว่า
ก็ต้องดู อี พี เจ็ดเนี่ยแหละ
จริงๆจริงๆวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จริงๆทุกคนน่าจะได้เห็นอะไรมากขึ้นสำหรับตัวความสัมพันธ์ของคาวินกับเจ
คาวินเจใช่แต่เอาจริงๆไม่ใช่แค่
ใช่ครับผม
part ของพวกเรานะ part ของ
ใช่
ของหืมชลันคณินแล้วก็รามินเพทายนี่คือก็สุดเหมือนกันใช่
ชารันคณิน ใช่ครับผม
แต่ที่พูดนี่ยังไม่เห็นเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวแต่ว่าตามตามไทม์ไลน์ของเรื่องนะมันจะเข้มข้นแล้ว
อืม
อ่ะโอเคล่าสุดเห็นประกาศว่าเดี๋ยวจะมี fansign photobook ของพี่เนส
อ๋อไม่ได้ล่าสุดครับประกาศมาสักพักแล้วล้อเล่นแล้วแซวแซวแซวก็วันอาทิตย์นี้ครับวันอาทิตย์นี้นะครับผม fansign ครับผมจริงๆไม่แน่ใจว่ายังสามารถซื้อได้อยู่ไหมถ้าใครรู้ก็ บอกได้นะครับ <laughs> ล้อเล่นเล่น ก็วันอาทิตย์นี้นะครับผมงาน fansign ของผมนะครับผมก็สามารถให้กำลังใจกันได้ครับผมหรือว่าถ้าใครมาก็สามารถเอ่อมาเจอกันได้ครับผมใช่ที่ยูเนียนมอลล์นะครับผมแล้วก็มีสองเวอร์ชันนะครับผมถ้าใครอยากซื้อสะสมไว้ก็จัดไปเลยครับผมแล้วก็มีตุ๊กตาด้วยนะทุกคนมาลุ้นเป็นผู้โชคดีได้นะครับ
ใช่ ได้ครับผม
โอเคคือเมื่อกี้มีสายส่งมาว่า ในรูป photobook เนี่ยแฟนคลับบอกว่าเหมือนผึ้งน้อยมาก
นะ
อ่ะเอาจริงๆต้องบอกว่าต้องบอกว่าคือผมถ่ายหลายเซตมากแต่ทุกคนโฟกัสผึ้งน้อย
นี่
เอาจริงมันสวยนะ
แล้วคือ ไม่แต่ว่าเสื้อผึ้งน้อยเนี่ยเป็นถ่ายเหมือนกับถ่ายเสริมเหมือนว่าเอ้ยกลัวแบบกลัวรูปเล่มไม่พอก็เลยรู้สึกว่าโอเคพี่เขาตัวนี้มาก็ถ่ายใส่ไปอย่างเงี้ยแต่ทุกคนโฟกัสผึ้งน้อยอ่ะเจเจก็โฟกัสผึ้งน้อยอ่ะ
แต่มันปัง ไม่แต่มันเป็นคู่สีที่แบบว่าดูแบบพี่เนสใส่แล้วว่าขึ้นแล้วก็แบบว่าดูแบบ masculine สุดๆนะฮะอ้าว
อันนี้คือชมใช่ไหม
ชม
ก็ชมสิใช่ใช่
อ่าไม่แต่แต่ แต่ต้องบอกว่าใน photobook มีหลายมีหลายเซตมากครับผมต้องบอกว่าคุ้มซื้อเลยครับรอช้าไม่ได้ซื้อได้เลย
แล้วแล้วสมมติถ้ารอช้าล่ะ
ฮะรอช้าก็
ไม่เป็นไรครับเราไม่คำถามต่อไปดีกว่า
คือเห็นบอกว่าใน photobook เนี่ยมันมีสอง character แบบเซ็กซี่น่ารักน่ารักเนี้ยอยากรู้ว่าเจเจชอบลุคแบบไหน
ใช่ครับ
จริงๆผมก็จะพูด
ยยกเว้นผึ้งน้อยยกยกเว้นผึ้งน้อย
พูดทุกสัมภาษณ์ว่าเป็นเป็น part ของผึ้งน้อยแต่ว่าถ้าเป็น part อื่นๆผมก็รู้สึกว่าอาจจะเป็น part ของพี่เนสจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าการโฟกัสดี attitude เวลาถ่ายรูปดีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนดูทั้งสอง part นั่นแหละครับก็คือชอบชอบหมดเออ
ชอบหมดอะไรที่เป็นพี่เนท
เฮ้ยเลยเหรอ
ไม่ก็แปลให้แปลให้เขาไม่ยอมบอกตรง
อ่า
แล้วแล้วนี่เราได้ F ไปยังคะ
อะไรนะครับ
เราได้ F ไปหรือยัง
ผมทุกบอกทุกทุกครั้งครับว่ารอของฟรีแต่ยังยังไม่ได้เลยครับ
ๆก็นี่ไงของขวัญวันเกิดน้องก็ photobook พี่เนทสองเล่มก็คุ้มแล้ววะ
<laughs>
แล้วในนั้นมีมีเห็นบอกมีรูปชูชูด้วย
ใช่ชูชูดอลล่าร์แต่ต้องไม่สามารถบอกได้ว่าเล่มไหน
อ่าให้
ใช่เป็น
อย่างนี้ก็ต้องไปซื้อ
ให้ลุ้นให้ลุ้นครับผม
อย่างนี้ต้องไปซื้อทั้ง
ทั้งสองเล่มแต่แต่ต้องพูดว่ามันคุ้มจริงๆเพราะว่าด้วยความที่ผมบอกแล้วว่า
ทั้งสองอัน จริง
fansign ของผมอ่ะคิดคอนเซปต์เองครับเหมือนกับไปเสนอกับทางค่ายแล้วก็เลือก location เองด้วยด้วยความที่เราเราชอบทะเลครับแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากถ่ายกับธรรมชาติก็เลยเลือกโรงแรมแบบต้องขอบคุณทาง Standard หัวหินด้วยใช่ที่เหมือนกับอำนวยความสะดวกใช่ครับผม
ใช่ครับ
แล้วอนาคตมีแผนอยากมี photobook คู่กันไหม
ก็น่าจะรอพบเธอฉายก่อนแล้วกันครับผมใช่แล้วเราค่อยวางอนาคตอ่ะส่ง
ใช่ใช่ ใช่ <laughs> อะไรนะก็คงเป็นอย่างนั้นคงเป็นอย่างนั้น
example เราฮะ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าถ้าถ้ามีโอกาสได้ถ่ายอยากอยากไปถ่ายเลยเคยถ่ายหรือเปล่า
เอ่อจริงๆแล้วก็ผมเคยพูดว่าคอนเซปต์เกี่ยวกับขนมหวานแหละใช่แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นอะไรแบบว่าที่เราสนใจ
อืม แต่พี่เอคิดออกนะเดี๋ยวไว้ไว้ไว้มีโอกาสค่อยเสนอรอก่อนรอก่อน
อะไร ใช่ ก็คือรอพบเธอก่อนนะครับทุกคนใช่
โอเคเดี๋ยวฝากผลงานในอนาคตหน่อยว่าจะมีอะไรให้เราติดตามกันบ้าง
ครับผมก็เร็วๆนี้ก็อาจจะเป็น Rock something อะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนได้รอติดตามอาจจะเป็นของทางเราเองหรือจะเป็นของทางแบรนด์ไหนๆก็ฝากทุกคนติดตามดูครับผม
อืม ครับผมแล้วก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับผมข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผมตอนนี้กำลังฉายเลยก็มีทั้งพี่ซีนุนิวจิมมี่โอมแล้วก็เนเจเจก็มีอีกหลายๆคนเลยครับผมก็ตอนพรุ่งนี้ อี พี เจ็ดแล้วแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ของผมมี Zomvivor นะครับผมก็เร็วๆนี้เหมือนกันได้ข่าวมาแล้วว่า จะฉายช่วงไหนใดๆ แล้วก็ซีรีส์ของพวกเราสองคนพบเธอนะครับผมใช่ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมซีรีส์พบเธอนะครับมีเนเจก็ลาเต้คิมแล้วก็ทุกคนเลยครับ
ครับผม ครับผม
ฝากด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญฝาก
ฝากด้วยครับ
IN2IT ด้วยนะครับ
ใช่ครับผมซื้อได้ที่ EVEANDBOY นะ
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย